สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือการใช้ เอ ไอ สร้างเสียงพูดภาษาไทย เรามีข้อมูลมาส่วนหนึ่งครับ เหมือนเป็นคู่มือย่อย ๆ เลย วันนี้เราจะมาลองเอ่อสกัดเอาส่วนที่สำคัญสำคัญออกมาดูกัน ว่าเทคโนโลยีนี้มันทำงานยังไง มีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็มีเครื่องมืออะไรเด่น ๆ โดยเฉพาะสำหรับภาษาไทยอย่าง Botnoi Voice ที่ข้อมูลนี้พูดถึงเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เทคโนโลยี text to speech หรือ ที ที เอส เนี่ยเอ่อมีพัฒนาการที่น่าทึ่งมากนะคะ จากเมื่อก่อนที่เสียงจะแข็งแข็งเหมือนหุ่นยนต์ ตอนนี้พอมี Deep Learning มี Generative เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ย เสียงที่ได้ออกมามันแบบว่า เป็นธรรมชาติมาก ลื่นไหล แสดงอารมณ์ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาเจาะที่ Botnoi เอ ไอ กันเลย ข้อมูลบอกว่าเป็นบริษัทไทยแท้ ๆ เลยนะ ที่เน้นเรื่อง เอ ไอ ภาษาไทย แล้วก็มีแพลตฟอร์ม Botnoi Voice ที่ voice dot botnoi dot ai ดูจากข้อมูลแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ จุดเด่นที่ข้อมูลเขาชี้ให้เห็นของ Botnoi Voice นะคะ ก็คืออย่างแรกเลย มีเสียงภาษาไทยให้เลือกเยอะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วเสียงก็ฟังดูเอ่อเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งทื่อ อย่างที่สองคือปรับแต่งเสียงได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ทั้งเรื่องความเร็วในการพูดหรือว่าระดับเสียงสูงต่ำอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่างที่ สาม คือการจัดการกับภาษาไทยนี่แหละค่ะ คือใส่ข้อความภาษาไทยเข้าไปมันก็แปลงเป็นเสียงได้ค่อนข้างแม่นยำเลย
ในข้อมูลมีตัวอย่างที่เอ่อทำให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยครับ คือการเอาไปสร้างเสียงนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า คือเขาไม่ได้แค่ใส่ข้อความแล้วกดแปลงเสียงเฉยๆนะครับ แต่มีการเลือกเสียงให้เข้ากับตัวละครด้วย เช่น ผู้บรรยายก็ใช้เสียงที่ดูมีอายุหน่อย ใจดีๆ ส่วนกระต่ายก็ใช้เสียงที่ฟังดูแบบว่ากระฉับกระเฉงหน่อย ส่วนเต่าก็เป็นเสียงสุขุมคุณนุ่มๆหน่อย
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ แล้วที่เอ่อผมว่ามันเจ๋งไปอีกคือ เขาใช้เครื่องหมายวรรคตอนมาช่วยคุม เอ ไอ ด้วย อย่างใส่ลูกน้ำก็จะหยุดนิดนึง หรือใส่จุดก็คือจบประโยคเว้นวรรคนานขึ้น หรือแม้แต่ปรับความเร็วให้เต่าพูดช้าลง ให้กระต่ายพูดเร็วขึ้นนิดนึง มันทำให้ตัวละครดูมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วข้อมูลยังให้เคล็ดลับเพิ่มด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราใส่เครื่องหมายคำถาม หรือตกใจเข้าไปเนี่ย เอ ไอ ก็จะพยายามสร้างโทนเสียงที่เอ่อแสดงอารมณ์ตามนั้นออกมา หรืออย่างการใช้จุดไข่ปลา เพื่อให้เสียงมันมีการเว้นช่วงเหมือนกำลังคิด หรือพูดไม่จบประโยคอะไรทำนองนี้ค่ะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ช่วยเพิ่มความสมจริงได้เยอะเลยค่ะ
อืม ฟังดูแล้วนี่ศักยภาพการนำไปใช้งานจริง ๆ มันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำหนังสือเสียง สื่อการเรียนรู้ หรืออาจจะเป็นเครื่องมือช่วยอ่านให้ผู้ที่มีปัญหาทางการมองเห็น ไปจนถึงการสร้างเสียงพากย์สำหรับวิดีโอ หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราเห็นกันเยอะๆนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ ประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ มาก แล้วพอเทียบกับบริการระดับโลกอย่าง Google ที ที เอส หรือ Amazon Polly นะคะ ข้อมูลนี้ชี้ว่าจุดแข็งจริง ๆ ของ Bot Noise Voice เนี่ย คือความเป็นธรรมชาติของเสียงภาษาไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเพราะความเข้าใจในเรื่องโทนเสียง จังหวะ หรือลักษณะเฉพาะของภาษาไทยเรามากกว่า แล้วที่สำคัญคือเรื่องความคุ้มค่าด้วยค่ะ เมื่อเทียบกับคุณภาพเสียงที่ได้ ถือเป็นทางเลือกที่แบบว่าน่าสนใจนกว่ารักสำหรับคนไทยเลยค่ะ
ครับ ดูเหมือนว่าข้อมูลชุดนี้ให้ภาพรวมที่ชัดเจนมากนะครับว่าเทคโนโลยี เอ ไอ สร้างเสียงภาษาไทยตอนนี้มันไปถึงขั้นที่ใช้งานได้จริงจังแล้วนะ แล้ว Bot Noise Voice ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอ่อน่าลองมาก ๆ ด้วยความสามารถที่หลากหลายแถมยังใช้งานไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดนะคะ แนวโน้มที่เราน่าจะได้เห็นกันก็คือเสียง เอ ไอ ที่มันแสดงอารมณ์ซับซ้อนได้มากกว่านี้อีก หรืออาจจะมีการผนวกรวมเข้ากับเทคโนโลยีอื่น ๆ อย่าง เอ อาร์ วี อาร์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มันสมจริงยิ่งขึ้นไปอีก หรืออาจจะไปถึงขั้นสร้างเสียงที่เลียนแบบเสียงคนจริง ๆ ได้แบบว่าจนแทบแยกไม่ออกเลยก็ได้นะคะ
นั่นสินะครับ ประเด็นนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ว่า ถ้าเสียง เอ ไอ มันสมจริงถึงขนาดนั้น หรือว่าสามารถเลียนแบบเสียงใครก็ได้เลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสรรค์เนื้อหา หรือการสื่อสารของเราไปมากน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อคำว่า ของจริง หรือตัวตนในเรื่องของเสียง มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ